สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ค่ะ ช่องของนารายึดไปที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องของโหราศาสตร์ก่อนครึ่งคลิปแรกนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะนาราก็จะอ่านสามสถานะเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ ก็คือคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ มีสถานะชัดเจนกันแล้ว แต่มีประเด็นปัญหานะคะไม่เข้าใจกันเนาะ แล้วก็คู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะ แต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวนาราจะอ่านเสริมการงานการเงินให้ด้วยเนาะในช่วงท้ายของโหราศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะไปอ่านไพ่นะคะ เพราะนั้นนาราก็เห็นอะไรนาราก็จะอ่านไปด้วยเนาะว่าที่ต้องเตือนกันหรือว่าเรื่องอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินก็จะอ่านรวบไปให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันที่คนโสดสนิทก่อนนะคะ เดือนนี้เนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับการที่ทำอะไรเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ หรือไปทำอะไรที่แบบการเข้าสังคมนะคะทำงานการกุศลนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะจะโดดเด่นในเรื่องแบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะแต่ สิ่งที่มันท้าทายหรือ challenge ก็คือเราจะมีความรู้สึกว่าเอ่อเราจะเข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างลำบากในเดือนนี้เหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามานะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เรามีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มัน มันมีความรู้สึกว่ามันเข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันทำมุมฉากดาวอาทิตย์ของเราอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดเนาะซึ่งพฤหัสอยู่เรือนที่แปดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอ่อ ไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าความคิดบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะเข้าๆกันยากเนาะ ถ้าเจอคนเข้ามาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้านาราแนะนำเนี่ย ก็เป็นจังหวะเวลาที่ไปโฟกัสในเรื่องของการงานจะดีกว่านะคะ สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะในเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีเรื่องของความที่คุยกันค่อนข้างที่จะซีเรียสมากขึ้นในความสัมพันธ์ หลายๆคนอาจจะ มีแนวโน้มว่าอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในลักษณะคือ จริงจัง นะคะ ถึงขั้นเป็นแฟนกันได้เลยที่ไม่ใช่แค่คนคุยนะคะเนาะ เอ่อ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ดาวอังคารนะคะ มันทำมุมเสียนะคะ ไปยังดาวพลูโตนะคะ ซึ่ง สิ่งที่ต้องระวังคือความก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ การใช้คำพูดนะคะ การสื่อสารนะคะ อะไรที่มันแบบดูจะตรงๆแข็งๆทื่อๆอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูด นะคะ แล้วก็ เสาร์ยังฉากยูเรนัสอยู่เนาะในเดือนนี้ก็ ก็เรื่องการงานมันก็มีเรื่องที่แบบ เครียดอยู่บ้างแหละ แต่ว่ามันน่าจะชินกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ เพราะวัน เพราะว่ามันก็ฉากทีมันก็ฉากนานน่ะ มันก็การงานมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ อีกเป็นปีๆเลยเนาะ อดทนไปก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยการโคจรของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวมันจะมีนิวมูนในราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เอ้ย ยี่สิบแปด มิถุนายน ซึ่งจะไปเกิดในเรือนที่ สิบเอ็ด หลายๆคนที่เป็นคนโสดก็มีโอกาสมากๆที่จะพบรักจากการที่ไป ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ไปทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆล้ำๆนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ได้เจอคนที่แบบแตกต่างไปจากเดิม อาจจะมีความแตกต่างจากเราไปโดยสิ้นเชิงเลยอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดาวพุธนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ พุธตอนนี้มันทำมุมเสียถึงดาวเนปจูนที่อยู่ในเรือนคู่ครองของคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวประมาณวันที่ ห้า กรกฎาคมเนี่ย มันจะทำมุมหลุดมุมคลายแล้ว ช่วงนั้นเนี่ย นารามองว่าถ้าจะมีใครเข้ามาหรือมีคนเข้ามาจีบๆเป็นคนคุยเนี่ย จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีกว่านะคะ ณ ช่วงเวลาที่นาราอ่านดวงเนาะ ต่อไปนะคะ มันจะมีฟูลมูนนะคะ ในราศี มังกรในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ซึ่งของคุณเนี่ยจะเป็นเรือนที่ ห้า นะคะ หมายความว่าโดยเฉพาะคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะฟูลมูนตรงนั้นเนี่ย อย่างที่นาราบอกแหละว่าหลายๆคู่หลายๆคนอาจจะพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในลักษณะที่ค่อนข้างจะจริงจังและซีเรียสมากขึ้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นในเดือนนี้น่าจะมาจากเรื่องของ ภาระหน้าที่นะคะในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของหนี้สิน นะคะอะไรที่มัน ผูกพันกับคุณอยู่อะในเรื่องอาจจะมากับ มันจะมาจากเรื่องของการเงินอะซะมากกว่านะคะมันทำให้คุณและคู่เนี่ยมีประเด็นปัญหากันในเรื่องนี้แล้วไม่เข้าใจกันในเรื่องนี้หลายๆคู่เนี่ยนะคะถึงขั้นแบบ งอนกันบ่อยมากทะเลาะกันก็บ่อยนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องสองคำทะเลาะสามคำทะเลาะอย่างเงี้ยหลายๆคู่อาจจะเจออิทธิพลนี้นะคะหรือบางทีเราก็มีความรู้สึกว่า เราคุยกันคนละภาษาเนาะกับคนรักทีเนี้ยเนี่ย ช่วงวันที่เอ่อ วันที่เท่าไหร่นะเนปจูนถอยหลัง วันที่ยี่สิบแปดมิถุนา ยี่สิบแปดมิถุนาเนี่ยดาว คู่ครองหรือดาวปัตตานีของคุณจะเดินถอยหลังยาวๆไปจนถึงนู่นแหละ ปลายปีเลยอะทุกคนค่ะเพราะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์สำหรับคู่ที่มีประเด็นเนี่ยคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการที่บางทีคู่เราอาจจะดูห่างเหินดูแบบไม่ค่อยสื่อสารหรือคุยกับเราน้อยลงเนี่ยก็มีโอกาสนะที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นาราไม่อยากให้คุณแบบ บุมบามคิดเยอะคิดมากเพราะว่าบางทีมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวแล้วมันเกิดที่ระยะ เอ่อที่ยี่สิบห้าองศานาราก็ให้ยี่สิบถึงสามสิบองศาสำหรับคนที่มีดาวอะไรอยู่ในราศี เอ่อราศีมีนน่ะเพราะแสดงว่าคนที่อยู่ในราศีกันเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนอิทธิพลทุกคนจะโดนแค่บางคนที่มีองศาใกล้นะก็คือระหว่างยี่สิบ ถึงสามสิบเนาะนะคะประมาณนี้นะคะที่อาจจะเจออิทธิพลของเนปจูนเดินถอยหลังเนาะทีเนี้ยพอเนปจูนเดินถอยหลังเนี่ยมันก็จะทำมุม เอ่อมันยังทำมุมที่ดีถึงดาวพลูโตอยู่และเดี๋ยวดาวพุธนะคะต่อให้มันถอยหลังเนาะเดี๋ยวดาวพุธมันจะเดินหน้าในช่วงวันที่ เอ่อเดินย้ายราศีเนี่ยในวันที่ห้ากรกฎาคมนารามองว่าต่อให้เนปจูนถอยหลังพุธก็ยังมาทำมุมส่งเสริมอยู่นะคะไม่ถึงขั้นต้องแบบว่าเอ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีไหมมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของการที่อาจจะดูไม่ค่อยมีเวลาให้การดูห่างๆเหินๆไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรไม่อยากให้แบบตีโพยตีพายหรือไปหาเรื่องเขานะคะหรือเขามาหาเรื่องเราเราก็นิ่งๆไว้เนาะให้เรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจะดีกว่านะคะว่ามันจะเกิดประมาณนี้เนาะ เอ่อ อะไรอีกที่ต้องเตือน ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะในวันที่สิบเจ็ด ศุกร์ตอนนี้มันทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะหลายๆคนเนี่ย เออเดี๋ยวนะเจ็ด แปด เก้า สิบการงานโดดเด่นนะคะการงาน การงานดีการเงินไม่เท่าไหร่นะคะความรักก็ทรงๆเนาะเพราะนั้นเนี่ยโดดเด่นจะเป็นเรื่องการเงินมากกว่า นะคะในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็โดดเด่นนะเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะ เอ่อ ต่อไปนะคะ ไปที่คู่ที่ ไม่มีประเด็นนะคะ คู่ที่ไม่มีประเด็นเดือนนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นเนี่ยหลายๆคนเนี่ย น่าจะมีการซื้อทรัพย์สินหรือได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่หรือมีการกู้เงิน ซื้ออสังหาไหม หรือทรัพย์สินเคลื่อนที่ก็ได้นะ มีเกณฑ์ว่าจะได้นะในเดือนนี้เท่าที่เห็นจากดาวจร นะคะ เหมือน เหมือนรายได้มากขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นมาด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สิ่งที่ต้องระวังระวังเรื่องความก้าวร้าว การใช้คำพูดที่สื่อสารแบบบางทีเราพูดไปไม่คิดแฟนเรา เราจะคิดว่าแฟนเราไม่คิดอะไรหรอก แต่จริงๆเขาอาจจะแอบนอยก็ได้นะ ก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะ ดาวเนปจูนยังฉาดดาวพุธอยู่ ระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาที่เป็นหุ้นส่วน นะคะ กับเพื่อนการลงทุนอันนี้ก็ยังไม่เหมาะนะคะเนาะ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร อุ้ย ไพ่ใบแรก สี่ถ้วย เด็กถือไม้เท้า Queen of Cup Eight of นี่พูดถึงโชคลาภมาเลยเห็นไหม The Emperor Justice นี่ระวังมีปากเสียงการใช้คำพูด The Star สองดาบ ไพ่จบคือ เดี๋ยวหาเรากัน โอ้ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ชาวกันย์ ไพ่ Major Arcana ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร มาที่ไพ่ Love Romance คนโสด Leave it behind คนมีคู่ที่มีประเด็น คนมีคู่ไม่มีประเด็น Breaking the chain อืม มาที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ เออ คนโสดเนี่ยรู้สึกว่าโสดสนิทเนี่ยก็ไม่เชิงนะ มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาแบบ จีบจีบอยู่อะ หรือว่าตัวคุณเอยตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกเข้ามานะ มีหนทางสองหนทางคนสองคนเข้ามาให้แบบ ให้เราต้องตัดสินใจเลือก แต่ตัวเราเองก็ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกอะไร เพราะว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะจะเลือกหรือยังไม่อยากจะตัดสินใจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาจีบๆอาจจะยังไม่ใช่ ไม่ใช่สเปคคุณร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่เลือกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ หลายๆคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่มีวุฒิภาวะแตกต่างกันน่ะ มีความแตกต่างกันอยู่อะนะคะเนาะ หลายๆคนคนโสดนะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำนะคะ มีกรกฎพิจิกเนาะ มีคนมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน นะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีที่เป็น ราศีคู่ครองของคุณเลยแหละ หลายๆคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนราศีมีนด้วยนะคะเนาะ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ราศีมีนธาตุน้ำขึ้นมาถึงสองใบอะนะคะ ไพ่ Major Arcana ของคุณขึ้นมาถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ใบเลยนะ ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึงสี่ใบ แสดงว่าเดือนนี้มันน่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นแหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เนาะ ทุกๆสถานะเลยนะ เอ่อ คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ย รู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาก็จะมาหยิบยื่นข้อเสนอหยิบยื่นอะไรสักอย่างให้คุณนะ แบบว่า ขอเป็นแฟนไหม นะคะ อยากชัดเจนแล้วไหมนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะ มันน่าจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์อยู่ขึ้นมาบ้างแหละนะ เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็นะคะ เหมือนตัวคุณเองก็ต้องมานั่งเลือกแล้วก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่า อะ เอาไงต่อดีวะ จะ จะตอบเขายังไงดี บางคนก็ยังไม่พร้อม ก็บางคนคือแบบ ยังไม่ถึงขั้นแบบ อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมเนาะ ทีเนี้ยมันก็อาจจะต้องมีเรื่องของการ ตัดสินใจขึ้นมาเกี่ยวข้องอะ ต้อง คือมันด้วยความที่นาราบอกแล้วว่า คุณมีตัวเลือก คุณมีตัวเลือกนะ หรือมีทางเลือก พอถึงเวลาแล้วคุณต้องเลือก คุณก็ยังไม่อยากเลือกไง ยังไม่อยากเลือกแล้วคุณก็ไม่รู้เอาไงดีวะ ไอ้คนที่แบบ คือยังอยากจะดูดูไปก่อนอะ ยังไม่อยากจะมานั่งเลือกใครเอาง่ายๆเลยอะ แต่ว่ามันดันมีคนนึงอะในความสัมพันธ์แบบ ดันดันมาขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจไหม มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาไงดีวะ เลือกใครดีวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเจอเหตุการณ์ประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจแบบเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ ระวังมีปัญหาในเรื่องของมีปากเสียงนะคะ มีทะเลาะไม่เข้าใจกันนะคะ เนาะด้วยก็ต้องระวังภาวะนี้นะคะ แล้วก็ไพ่จบของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของการที่ไพ่พระเนาะ หลายๆคนก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเจอ soulmate เนาะ ถ้าเป็นไพ่พระเนี่ยก็ต้องเป็นคู่ ต้องบอกว่าเป็นคู่ คู่แท้นะ คู่ที่ดีนะคะ มีโอกาสมากๆที่จะมีคู่ที่ดีเข้ามา คนโสดสนิทบางคนเนี่ยรู้สึกว่าคุณยังโลเลหรือลังเลกับ กับสิ่งที่ผ่านมาในอดีต หรือการก้าวข้ามผ่านจุดที่คุณจะ move on ไปข้างหน้าหลายๆคนยัง ยังไม่ได้ทิ้งอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะเนาะ เพราะว่านาราเห็นไพ่ Love Romance ขึ้นมาเป็นไพ่ Leave It Behind เนี่ย หลายๆคนยังไม่ทิ้ง อารมณ์เก่าๆ อะไรที่มันแบบทำให้คุณไม่สามารถแบบ move on ไปข้างหน้าได้เนี่ย อันเนี้ยก็ นะ ถึงเวลาแล้วแหละว่าคุณจะต้องเลือก คุณจะต้องตัดสินใจก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ ไม่งั้นคุณก็จะอยู่ที่เดิม อยู่จุดเดิมอ่ะทุกคน พอเข้าใจไหมนะคะ เนาะ เพราะนารามองว่าเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มเปิดโอกาสหรือเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาได้ศึกษาดูใจกันนะ เป็นจังหวะเวลาที่ดีก็ลองดูนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะ เอ่อ นารามองว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าความเบื่อหน่ายจากสถานการณ์หรือการกระทำของคนรักของเรามากกว่า มันเป็นอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ได้ดั่งใจ มันเลยกลายเป็นว่าแบบหรือ หรือเราโดน control มากไปก็ได้นะ หรือเราไป control แฟนน่ะ มันเลยกลายเป็นว่ามีปัญหากันในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ก็ยังต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงอีกนะคะ ถ้าไพ่จะแนะนำเนี่ย ไพ่แนะนำให้เป็นเหมือน The Hierophant หาคนที่เขารับฟังคุณนะคะ คอยให้คำปรึกษาคุณนะคะ ขอคำปรึกษาว่า เอ้ย ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ฉันควรจะทำยังไง คือมันไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะคิดไปเองคนเดียวแล้วอะ คุณต้องหาคำปรึกษา คุณต้องฟังคนอื่นนะ เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกและแนะนำนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจเนี่ย มันมีไหม ต้องบอกว่ามีนะ ทีเนี้ยพอมันเป็นไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ย การปรับความเข้าใจกันไม่ใช่ว่าแทนที่จะปรับความเข้าใจกันแล้วแบบทะเลาะกันอีกยกหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เนาะ ก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณและคู่เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลหรอกไพ่ Love Romance ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ Obsession มันเป็นไพ่ต่อให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังไงยังไงคุณและคู่ก็ยังมีความรักแบบ ห่วงใยหรือหลงไหลซึ่งกันและกันอยู่อ่ะ เออ มันแค่แบบเหมือนลิ้นกับฟันน่ะ เข้าใจไหมทุกคนนะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้มีเกณฑ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนาะไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร ถ้าคุณหวังอะไรคุณจะได้นะเดือนนี้มีโอกาสสุขสมหวังเลยในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์หรือทำอะไรร่วมกับคนรัก มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยระวังในเรื่องของจะทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะ หาข้อมูลอ่านเยอะๆนะคะ ขอคำปรึกษาเยอะๆ มีไพ่ The Hierophant เข้ามา ถ้าจะตัดสินใจอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการที่ต้องเอาเงินไปลงทุน หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินน่ะ ก็ก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะเนาะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณและคู่อ่ะ เอ่อ เหมือน เหมือนกำลังจะทำอะไรร่วมกันแล้วพยายามแบบ พยายามที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้มานานแล้ว แต่ว่า แต่ว่ามันเพิ่งมามีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งนี้ต่อเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณและคู่ผ่านอุปสรรคปัญหาทำอะไรร่วมกันมาเยอะ แล้วตอนนี้มันเหมือนมีโอกาสเข้ามาให้คุณและคู่ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำมานานอย่างเงี้ย ทำได้นะเนี่ยมีไพ่ breaking the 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 chain เข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะตัดสินใจอะไรอยากจะให้ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆ ขอคำปรึกษาจากผู้รู้เยอะๆเนี่ย มีผู้ใหญ่เนี่ยที่มีความรู้มี เรียกได้ว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีคนที่แบบ มีบารมีหน่อยอะนะคะ คอยให้ให้คำปรึกษาคุณและคู่เนี่ย นารามองว่าไม่แน่ใจว่าคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นกำลังจะวางแผนอะไรนะ แต่นารามองว่าน่าจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วก็เป็น step ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะจะขึ้นมาบอกแล้วก็มาเตือนนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ